ทุกคนก่อนที่จะออกไปฝึกโยคะนะคะ อยากจะมาฝากโปรโมชั่นเจลลี่ 3 แถม 1 1,499 บาทก่อนค่ะ ทุกคนดูผิวดิฉัน หน้านี้นะคะ อันนี้คือหน้าสดจริงๆ ทาครีมกันแดด แล้วก็ ใช้ลิปสติกอะ คือทำแบบเหมือนแก้มเลือดฝาดแค่นั้นเองนะคะ แต่ดูผิว ดูผิวเห็นไหม มันจะมีความเงาเห็นไหม อันเนี้ย ตรงเนี้ยในบริเวณบ้านอะเป็นแสงธรรมชาติ แล้วผิวพี่หยีเป็นสีแบบสีแทนอะ มันก็สวยนะ ที่ฉันว่ามันสวยนะ มันไม่ต้องขาวแบบจั๊วๆแต่เราแบบดูโอเคอะเวลาสะท้อนแดดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ อันนี้เราออกไปเจอแดดอะเราไม่ต้องกลัวเลย เราทานี้อย่างต่อเนื่องอะมันก็ต้านแดด แล้วก็ทำให้ผิวเราอะบางทีถ้ามันกร้านๆหรือว่าแบบ แดดแรงๆมากๆอะบางทีมันเป็นรอยอย่างเงี้ย มันจะฟื้นตัวเร็ว เร็วกว่าเดิม จะไม่ใช่แบบว่า ฟื้นตัวตามยถากรรมไม่ใช่ นะคะเนี่ยดู เห็นปะ หลังก็เนียนนะคะ หลังเนียนนะ ไม่มีสิวนะ เนี่ย ฮะ คอก็ไม่เหี่ยวนะคะ ถ้ามันจะดูเหี่ยวอ่ะ คือมันจะเป็นรอยเขาเรียกว่ารอยแผลเป็นเนี่ย มันจะทำให้ดูแบบมันเหี่ยว เพราะว่ามันจะเป็นร่องลึก ใช่ไหม แล้วพอเราแก่ขึ้นนะ มันรอยมันก็จะแบบ มันก็จะชัดอย่างเงี้ย แต่จริงๆก็คือไม่เหี่ยว เพราะเวลาเราบำรุงเราก็เราลงคอเราปาดนี่เลยนะคะ แล้วหน้าสดก็แบบภูมิใจค่ะ ริ้วรอยใต้ตาตรงนี้มันนิดๆหน่อยๆตามวัยคุณ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปจิ้มเข็มจิ้มอะไรเลยนะคะ ก็ให้ดูว่า 45 นะ มันก็โอเค ผิวอะมันมันอะทุกคนดูสิ มันมันแต่มันไม่ใช่มันเมือกนะ คือมันมันเงาใช่ไหม ก็อย่าลืมนะคะ โปรโมชั่น 3 แถม 1 1,499 บาทนะคะ ราคานี้คุ้มมากก็คือแบบ อีก 2-3 บาทมั้ง ก็จะเป็นเรทตัวแทนแล้วอะนั่นแหละนะคะ ดูหน้า